بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ เราได้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอน เป็นความรู้สึกที่ หล่นเลือเป็นความรู้สึกเต็มปริ่มเป็นความรู้สึกอยากให้พี่น้องได้มีความสุข กับเดือนรอมฎอน ที่เราถือศีลอด ที่เราละหมาดยามค่ำคืนละหมาดตะเราะเวห์ เราก็จะได้รับภาคผลพอเราทำด้วย แรงศรัทธาแรงอีมาน ทำโดยการหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะให้เราซึ่งท่านนบีได้บอกเลยก็คือการอภัยโทษให้กับเรา นี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับชีวิตที่ผ่านมาของเราจนถึงปัจจุบันการอภัยโทษจากอัลลอฮ์คือสิ่งสำคัญที่สุด ในผิดบาปที่เราทำมาโดยที่คลากันไปโดยเฉพาะในเรื่องบาปมันจะถูกอภัยโทษไป มาถึงวันนี้ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งประตูสวรรค์นั้นเปิด ประตูนรกปิดเพียงแค่นี้มันคือช่วงเวลาที่เรามีแต่สวรรค์อย่างเดียว ทำพันปรือให้สวรรค์นั้นมีค่ามาเป็นการการันตีความพอใจจากอัลลอฮ์ นี่คือสิ่งที่เราพยายามใช้ทุกช่วงเวลาของ การถือศีลอดของเรา ตั้งแต่ช่วงซะฮูร ทานอาหารซะฮูรนี่คือสิ่งที่มันเป็นความบารอกัตไม่อยากให้พี่น้องได้ไปติดยึดว่าก่อนนอนเรานอนที่12เราละหมาดยามค่ำคืน เสร็จเราก็กินเนียดซาฮูรแล้วๆตรงนั้นเนี่ยก็อยากให้พี่น้องได้ปรับสักนิดนึงผมว่าอีกหลายคนผมเองบางทีไม่อยากจะยกขึ้นเลยยกขึ้นมายังซุบฮีซุโบเลย กินเสร็จแล้วๆเนียดเสร็จแล้วๆว่าตัวชาที่บวชกินข้าวกินนั่นกินนี่นอนตื่นทีเดียวก็ตี 5:30ไม่ยังซุโบแล้วๆพันนี้อยากจะบอกกับพี่น้องว่าความบารอกัตที่เราทานในช่วงเวลาท้าย ของก่อนข่าวซุบฮีมันเป็นความบารอกัตดีกว่าควรจะทำแบบนั้น นะครับก็อยากจะ บอกกับทุกคนเอาความบารอกัตอันนี้ตามที่คำสอนอิสลามได้เน้นย้ำแต่บางทีเราเอาความสะดวกเอาความคล่องเอาความเคยชินเราก็ปรับเพื่อให้เข้าสู่แห่งความบารอกัตอันนี้นะครับและหลังจากนั้นเราก็มีการมายังสุนาก่อนซุบฮีหลังจากนั้นละหมาดซุบฮีเสร็จเราก็อ่านกุรอานหรือทำกิจกรรมต่างๆจะพักผ่อนเนียดต่างๆทั้งหมดให้เป็นกิจกรรมของรอมฎอน เพราะมันคือคุณงามความดีมันคือการอิบาดัตทั้งหมดเลยอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์อ่านอัสการ์ยามเช้า มาพักผ่อนไปทำงานบางท่านมีภารกิจต้องทำงาน ในการจะหาเลี้ยงครอบครัวเป็นงานประจำงานที่เราต้องไปหาเลี้ยงชีพนะครับเพื่อได้มาปัจจัยยังชีพเราก็ไปทำในระหว่างทำเราก็รักษาการถือศีลอดเรื่องไร้สาระเรื่องที่ไม่ดีต่างๆเราก็พยายามลดได้เราจะลดเพราะนี่คือ แก่นสารของการถือศีลอดการละทิ้งสิ่งไร้สาระตลอดทั้งวันจนกระทั่งช่วงเวลาละหมาดเราก็ละหมาดอ่านอัลกุรอานไปเรื่อยๆหรือถ้าเราทำงานไปด้วยเราก็ใช้การอ่านอัลกุรอานที่มีอยู่ในตัวเราอ่านคุณฮูก็ได้คุณอัลซุบินาตก็ได้คุณยาหรือสุเราะห์อื่นที่เราได้ก็เราอ่านในใจนะครับแต่ก็ซิกรุลลอฮ์ไปเพื่อให้ภาคผลที่เราได้รับนั้นเต็มเปี่ยม ไม่ตกหล่นในช่วงเดือนรอมฎอนก็อยากจะให้กิจกรรมทั้งวัน มักริบมาก็เราก็อยากจะย้ำกับพี่น้องบางทีเรามันคือเป็นปกติกินข้าวทุกคนเหนื่อย มาทั้งวันกินข้าวกินน้ำก็อยากจะให้เราถือสุนนะของท่านนบีย้ำเลยบางทีเราอาจจะรู้แล้วแหละแต่ย้ำให้ได้มันไม่ได้อยากแต่ก่อนผมก็ทำอยากเหมือนกันพอเราติดมาพันนี้ เราต้องใช้สูตรนบีตรงที่ว่าพ่อข้าวอาซานรู้เวลาเลยมักริบกินอินทผลัมก่อนทั้ง3 เม็ด ให้ร่างกายมันได้ปรับนี่คือสุนนะ ภาคผลของมันนี่ชัดเจนเลย3 เม็ด3 เม็ดแล้วก็กินน้ำหญ้าบุกก่อนปกติแล้วผมกับบุกพี่น้องกับบุกเหนื่อยกินข้าวเลยแล้วข้าวผมก็เตรียมมันตั้งข้าววันเย็น เตรียมเรียบร้อยแกงร้อยเพ่อัดเต็มที่เลยพอไปมายัง พันนี้มันนักเร่งพี่น้องมันอาจจะไม่นอกตอนนั้นแต่เครื่องมันค่อยๆจะ มีปัญหาภาษาเราว่านี่คือแรงตามก็เรียกเหตุผลแต่โดยสุนนะแต่ถูกจัดวางลำดับไว้มันสวย กิน3 เม็ดก่อนแล้วกินน้ำให้มันรู้สึกว่ามันได้ผ่อนคลายไปมายังมักเรียบก่อนหลังมักเรียบสุนนะไรเสร็จเราก็มากินข้าวเครื่องมันพร้อมทำงานระบบกระเพาะอาหารระบบของการปรับตัวของร่างกายมันจะดีไปด้วยตามหลักของวิทยาศาสตร์ตามหลักของสุขภาพแต่ทางนี้สุนนะได้วางกฎเกณฑ์ตรงนี้ไว้ก็อยากให้เราได้ใช้แบบนี้พอหลังจากนั้นเราก็เข้าสู่การกินรับประทานอาหารก็ฝากนะครับผมเองก็ทำไม่ค่อยได้พี่น้องก็พยายามผมเองก็พยายามแบ่งเป็น3ส่วนพี่น้อง ยากมากปกตินั้นวันปกติไม่เดินบวชก็ไม่ค่อยที่แบ่งอยู่แล้วแบ่งไปสองส่วนน้ำส่วนและก็อาหารส่วนคือเต็มเลย มันจะเป็นแบบนี้แหละเต็มเปรี้ยๆภาษาเราว่านะครับแต่ตามสูตรของท่านนบีนะมันจะเป็นสามส่วน อาหาร น้ำที่ว่าง ไว้มันเป็นหย่อยอย่างมันเน่นนะครับนี่คือสูตรที่เราอยากให้ทำกันพอสูตรพันนี้ท่านเน้นพี่น้องที่ไปมายังกันท่านยกขึ้นลำบาก มันยับติดต่อข้างขี้กรานไม่เกี่ยวกับเชตอนเลยพี่น้องไม่เกี่ยวกับติดต่อที่ยุ่งไม่ใช่พอเรากินเน้นไงตัวมันนักมันเน้นไม่รอดมันขี้กราน มันที่เห้าโนดที่ง่วงนอนต่างๆก็อยากให้เราได้แบ่งก่อนนะครับค่อยๆแบ่งสามส่วนพอมายัง อิชาเสร็จก็ที่กินจะคิดเหล่าก็ได้แต่เราแวะไปสักผักสักเซหลังตอนแรกก่อนกินเหล่าก็ได้ให้เป็นพันนี้แหละแบ่งส่วนพันนี้แล้วชีวิตของเราจะเกิดความสมดุลทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะเป็นแนวปฏิบัติให้กับเรานี่คือสุนนะห์นี่คือแบบอย่างนี่คือแนวทางของอันอิสลามอยากจะให้เราเอามาใช้เมื่อเราเอามาใช้ในความสมดุลของร่างกายจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นความสวยงามของระบบการพักของกลางวันที่มันเข้าสู่ของร่างกาย และก็มันเป็นการหยุดพักให้ร่างกายของเราได้หยุดทำงานเหมือนเครื่องยนต์เหมือนคอมพิวเตอร์เหมือนโทรศัพท์นั่นแหละเหมือนโรงงานนั่นแหละควรจะปิดพักให้มันได้พักเครื่องนี่ก็เช่นเดียวกัน1 เดือนเราได้พักในช่วงเวลาที่ถูกกำหนดมันเป็นความสวยงามทั้งหมดเลย อยู่ที่เราใช้ความสวยงามอันนี้ไปในทางที่ถูกต้องเหมือนที่ผมกล่าวด้วยข่าวกล่าวให้พี่น้องได้ย้ำเตือนกันบอกกับตัวเองเห็นภาพตัวเองว่าว่างตั้งพันนี้แหละนี่คือสุนนะของท่านนบีนี่คือแนวทางของอันอิสลามที่อยากให้เราได้อยู่ในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับและก็สุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ย้ำกับพี่น้องในสุเราะห์ที่ผมได้กล่าวถึงที่เรา แสวงหา ตั้งใจทำในช่วงกลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนอินนาอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ ได้ประทานอัลกอดมา ในคืนของช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรไลลาตุลกอดริค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ อะไรล่ะคือมันเป็นการ กล่าวถึงในอัลกุรอานที่บอกถึงมันเป็นการสื่อสาร ให้เราได้เข้าใจบอกว่าอัลกอดมันมีในเดือนรอมฎอนนะหนึ่งคืนนะและเป็นการถาม เหมือนเป็นการสำนวนของอัลกุรอานให้เราเหมือนกับอัลลอฮ์สื่อสารอยู่กับเราแล้วอะไรล่ะคือไลลาตุลกอดรเหมือนกับอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้ถามด้วยตัวของมันเองให้เราค้นหาเลยก็ไปศึกไปต่อยอดในอายะต่อไป อัลกอดคืนอัลกอดนะ คือ ดีกว่า 1,000 เดือน พี่น้องลงแรง70กว่าปีถ้าเทียบ 1,000 เดือนก็ไปคูณ22กับ12 เดือนเท่ากับ1 ปี70กว่าปี70กว่าปีแค่คืนเดียว ที่มันมีภาคผลดี มาก70กว่าปี มันเป็นอะไรที่มากมาย ฉะนั้นจุดโฟกัส คืนลัยลาตุลกอดรในเดือนรอมฎอนทั้งเดือนแต่ไม่รู้เดือนไหน โดยเฉพาะกลางคืน อยากให้เราได้รู้ว่ากลางคืนนั้นก็เราแบบสละเวลานอนให้หน่อยสักนิดหวังว่า ลัยลาตุลกอดลง มันพบกับจังหวะที่เราทำอิบาดะห์อยู่ ไม่ใช่เรานอนอยู่ปะนั่นแหละแต่นอนอยู่มันคือมันก็ไม่ได้แล้วมันกดในช่วงขณะที่เรานอนแต่มันจะได้ในช่วงเวลาที่เราทำอิบาดะห์ แม้กระทั่งอิบาดะห์มายังอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์หรือแม้กระทั่งง่ายๆพี่น้องแบบนอนแน่ๆแบบได้แน่ๆถึงเราจะนอน ก็คือการฝากเงิน กลางคืนบางคนใช้วิธีสมมุติว่าเขาทำสุนันกุรอานทำมัสยิดทำจาริยะห์ทำซอดากอให้กับคนยากจนอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะไปแจกบางคนมีนะกลางคืนจะไปแจกเขาไปแจกทุกคืนทุกคืนทุกคืน หวังว่าคืนนั้นนะเป็นคืนแลนกดและเราจะได้รับผักคุณนั้นเท่ากับ 1,000 เดือน หรือบางคนบอกว่าเนี่ยเขารับบริจาค เพื่อทำมัสยิด ทำองค์กรศาสนาบริจาคให้คนยากจนบริจาคอะไรก็แล้วแต่ ช่วยเหลือ เราก็บริจาคเข้าไปให้เขา แบบเข้าบัญชีให้เขาทำให้ทำแทนเรา ในช่วงกลางคืนยามกลางคืนช่วยทำกลางคืนให้เราด้วยการนี้นั้นช่วยแบ่งทำให้เรานะครับเข้าบัญชีให้เราหรือบันทึกให้ออกไปจากเราและให้เขาได้จัดการให้เราหรือเราจัดการเองก็ได้นี่คืออีกวิธีหนึ่งในเรื่องของการซอดาเกาะห์เรื่องการบริจาคนะครับหรือการทำอย่างอื่นที่เราสามารถทำเองได้ไม่ต้องใช้ตังก็ได้ใช้เวลาของเราในความขยันในการจะพิชิต คืนไลลาตุลกอดร มากกว่า 1,000 เดือนดีกว่า 1,000 เดือนนี่คือสาระสำคัญของคุตบะห์วันนี้ก็อยากจะเน้นย้ำว่าวิธีของเราคือวิธีรอมฎอนวิธีของรอมฎอนคือวิธีของสวรรค์วิธีของสวรรค์อยากให้เราทุกคน ได้อยู่ในบรรยากาศของสวรรค์ เมื่อเราอยู่ในรอมฎอนบรรยากาศมันเอื้อเลยทุกอย่างมันเอื้อเราบวชก็เอื้อเลยทุกอย่างทำทุกอย่างเอื้อให้มันเอื้อเต็มที่ที่สุดเพราะสุดท้ายอยากจะบอกกับพี่น้องว่าปีหน้า ผมพี่น้องทุกคนไม่มีใครรู้ได้ว่าปีหน้านี่ฉันอยู่ถึงเดือนรอมฎอนแต่ข้อดุอาอยู่ถึงพอผักคุณมันมานะครับก็คืออยากจะให้ปีนี้เป็นปีที่เราทำให้ดีที่สุด เปรียบเสมือนเนยว่าเป็นปีสุดท้ายของเราเราไม่ได้ขอจากอัลลอฮ์ว่าให้เราแต่ตายปีนี้ไม่ใช่แต่ขอให้เราได้ทำอิบาดัตรู้สึกว่าปีสุดท้ายต้องทำให้ดีที่สุดปีหน้าผมรู้ไม่ถึงไม่รู้ถึงไหมทำปีนี้ให้มาเท่าที่มาได้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม